อุกิโนะ ทามิโอะ เจ้าหน้าที่อาวุโสแห่งสำนักงานสืบสวนพิเศษ หน่วยลับที่รับผิดชอบคดีเหนือธรรมชาติ ทุกรูปแบบ เบื้องหลังรอยยิ้มใจดีของคุณลุงผู้แสนอบอุ่น กลับซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ไว้ เขาคือร่างอวตารของอุกาโนมิ ทามาโนคามิ หรือที่รู้จักกันในนามเทพอินาริ เทพเจ้าแห่งเกษตรและอาหาร เขาคือที่พึ่งของทีม ทั้งในภารกิจและในครัว 1. ฝีมือการทำอาหารชั้นเลิศที่ใครได้ชิมก็ต้องติดใจ
ごゆっくり。
趣味だそうです。
2. วิชาลับเพิ่มพลังกายสุดแข็งแกร่ง ติดตามเรื่องราวของเขาต่อได้ ในสำนักงานแก้ปัญหาสถานการณ์ผิดปกติทุกขอบเขต ซีรีส์แฟนตาซี สืบสวนสุดมันแห่งปี 2024 และติดตามเทพญี่ปุ่นองค์อื่น ๆ ต่อได้ในหนังสือเทพปกรณัมญี่ปุ่น